สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่นุชเองนะคะ สวัสดีนะคะ พี่นุชมาดามนุชนุชนาถนะคะ เจ้าของเพจกะลาภาษี วันนี้พี่นุชก็แวะเข้ามาสวัสดีแป๊บหนึ่งนะคะ จริงๆอ่ะไม่ได้มีอะไรหรอกวันนี้พี่นุชได้ เอ่อแอปไปเรียนรู้แอปตัวใหม่ที่ใช้ในการไลฟ์สด นะคะ ไปดูใน YouTube มา เขาบอกว่ามันมีตัวหนึ่งที่ชื่อ Prism Live นะคะ เป็นแอปตัวใหม่ เขาน่าจะใช้กันมาเป็นปีแล้วแหละ แต่เพิ่งนุชเพิ่งจะเจอนะคะ ก็เลยเอามาทดลองใช้ดูเนาะว่ามันเป็นยังไง มันเคลื่อนไหวแล้วมันมัน smooth ไหมมันก็ไม่ค่อยโอเคเนาะ ก็ก็ใช้ได้ก็ดูดี อันนี้พี่นุชไลฟ์ผ่าน Prism Live นะคะ ไม่ได้กล้องมือถือหรือว่าในโปรแกรมของ Facebook ไม่ใช่ ใครสนใจลองไปเล่นดูนะของ Prism Live นะคะ มันจะมีให้กดตั้งหลายตัวเนี่ย อ่า เดี๋ยวนะ ของ Prism Live นะคะ นี่ โอเคมากเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ใครเข้ามาแล้วสวัสดีนะคะ วันนี้พี่นุชมาไลฟ์มาลองไลฟ์ในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Prism Live นะคะสำหรับคนที่เล่นออนไลน์นะ ลองไปใช้ดู อันนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะสำหรับวันหยุดราชการ เดี๋ยวพี่นุชดูนิดหนึ่ง ใครเข้ามาสวัสดีกันได้ทักทายกันได้นะคะ เสียงโอเคไหม ขอดู ขอดูของตัวเองนิดนึงนะว่าของดูช่องตัวเองนิดนึงเสียงมันโอเคไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้พี่นุชลองไลฟ์นะคะ ลองไลฟ์ในโปรแกรม Prism Live นะคะ ซึ่งใน YouTube เขาคุยกันเยอะไง เขาบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ ที่ไลฟ์แล้วแล้วมีคุณภาพดีนะคะ มีลูกเล่นหลายอย่างปรับแสงปรับตัวอักษรอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ พี่นุชก็เลยลองเล่นดูเนาะ เป็นความรู้ใหม่ๆ จริงๆแล้วเราก็ควรที่จะเติมความรู้อยู่บ่อยๆ นอกจากนอกเหนือจากสิ่งที่เราทำหรืองานที่เราทำนะคะ ตรงนี้ก็โอเคนะ จากที่พี่นุชดู น้องๆว่าไงเพื่อนๆว่าไงคะ นะคะ Prism Live นะ สามารถเมื่อกี้พี่นุชลองไปเล่นดูคร่าวๆก่อน รู้สึกว่ามันจะไลฟ์ทีเดียวได้หลายช่องเลยนะ ได้ทั้ง Facebook YouTube นะคะ แล้วก็ แอปพลิเคชันตัวอื่นนะคะ แพลตฟอร์มตัวอื่นสามารถเข้าไปไลฟ์ได้ เข้าไปกำหนดหัวข้อได้ นะคะ มีลูกเล่นเยอะไป กำหนดแสงกำหนด เป็นการตอบแชทตอบอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ลูกเล่นได้เยอะนะคะ แล้วก็แสงแล้วก็รูปภาพเนี่ยโอเคนะ เดี๋ยวพี่นุชฟังเสียงดูสิ ว่าดีไหมนะคะ อันนี้พี่นุชลองดูนะ โปรแกรม Prism Live นะคะ เฮ้ยเดี๋ยวดี เฮ้ยโอเคนะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะไม่ใช่โปรแกรมหรอกเป็นแอปพลิเคชันในมือถือไปดาวน์โหลดถ้าใครใช้ Android ไปดาวน์โหลดได้ใน ใน เอ่อ Google Play ใน Google Play นะคะไปลองเล่นดูนี่อันนี้พี่นุชเพิ่งจะไลฟ์ครั้งแรกในเรื่องของใช้แอปพลิเคชัน Prism น่าจะชื่อ Prism Live นะตัวนั้นอะ P R I M P เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นุชจะจะปักหมุดเอาไว้ให้ใต้ไลฟ์ละกันนะคะคืออย่างนี้วันนี้เป็นวันหยุดราชการเนาะใครๆก็พักผ่อนอยู่ใครเข้ามาแล้วสวัสดีพี่นุชได้นะคะ ตอนนี้พี่นุชกำลังทำ นะกำลังทำรวบรวม เนี่ยจะเอามาโชว์ให้ดูนะคะตอนนี้พี่นุชกำลังรวบรวม ตำราเอ่ยนะคะ ตำราเอ่ยหนังสือเอ่ยนะคะเนี่ยหลากหลายเลยหลากหลายเล่มเลย เพื่อที่จะจัดทำ เพื่อที่จะจัดทำเป็นคัมภีร์ภาษีอากร นะคะคือพี่นุชเนี่ย ตั้งใจที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับภาษีอากรเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว นะพี่นุชก็จะรวบรวมนะตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คือรวบรวมหนังสือรวบรวมข้อมูลอะรวบรวมข้อมูลจากหลากหลายหนังสือหลากหลายตำราทั้งประมวลรัษฎากรนะคะแล้วเอามารวมรวมรวมขยำขยำรวมกันกับความรู้และความสามารถตามประสบการณ์ที่พี่นุชมีสิบกว่าปี ในเรื่องของภาษีอากรนะคะแล้วก็ เอามา improve นะคะเอาให้คนที่เขามีประสบการณ์ในเชิงวิชาการเนี่ยมา improve อีกทีหนึ่ง คัดออกมาให้ ให้ตรงประเด็นนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำเอาแต่เนื้อเนื้อที่เข้าใจง่ายๆนะเข้าใจง่ายๆใช้ได้จริงภาษาราชการนี้เอาออกไปเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเอาเป็นภาษาพูดที่สามารถที่จะเอาไปไว้เป็นคัมภีร์ภาษีอากรไว้ข้างๆตัวได้นะคะอันนี้คือปณิธานของพี่นุชที่จะทำมานะตอนนี้กำลังกำลังรวบรวมมาแล้วแบ่งเป็นเรื่องๆเรื่องๆนะคะเป็นเรื่องภาษีคัมภีร์ภาษีอากรเกี่ยวกับบุคคลธรรมดาเกี่ยวกับการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับภาษีหักหน้าที่จ่ายอันนี้โดยคร่าวๆรวมๆนะคะที่พี่นุชจะจัดทำคอร์สขึ้นมาให้นะคะเป็นคอร์สออนไลน์นะบอกได้เลยว่าคุณภาพครับแน่ๆนะคะคุณภาพความรู้แล้วก็ใช้งานได้จริง เพราะว่า จากที่พี่นุช จากประสบการณ์ตนเองนะคะใครเข้ามาสวัสดีได้นะคะคือพี่นุชมีประสบการณ์ในเรื่องของ การเรียนรู้เรื่องภาษีนี่แหละ นะคะ ช่วงที่พี่นุชเมื่อก่อนเนี้ยที่ที่ไม่รู้อะไรเลยนะไม่รู้อะไรเลยแล้วเป็นเด็กไปสอบเนี้ยไปสอบเกี่ยวกับภาษี นะคะ ความรู้เกี่ยวกับภาษีไม่มีเลยเราก็มาอ่านจากหนังสือถูกไหมพออ่านจากหนังสือเนี่ยไม่เคยทำงานด้านภาษีเลยอ่ะมันตีความหมายไม่แตกเพราะว่าหนังสือเนี่ยถ้าใครเคยอ่านหนังสือจะรู้ดี หนังสือเนี่ย เขาจะเป็นความหมายของเชิงวิชาการเป็นหลักทฤษฎีซะส่วนใหญ่ ถ้าเราไม่เคยจับในเรื่องของภาษีเลยไม่เคยลงสนามจริง การตีความหมายในหนังสือเนี่ยค่ะให้เราเข้าใจเนี่ยยากนอกเสียจากเราจะท่องจำ นอกเสียจากเราจะท่องจำเท่านั้นเราถึงจะเข้าใจ ถามว่าเข้าใจไหมไม่เข้าใจหรอกแต่เราจะท่องจำเพื่อไปสอบอย่างเงี้ยใช้ได้แต่ความเข้าใจพอสอบเสร็จเราก็ลืมละเพราะว่าเราได้แค่ท่องจำพี่นุชเป็นแบบนั้นในช่วงที่พี่นุชจะสอบในเรื่องของภาษีนะพี่นุชก็ท่องจำเอาจากหนังสือหลายๆเล่มเลยนะไม่ใช่ว่าเล่มเดียวท่องจำท่องจำแล้วก็ ไปสอบพอใช้งานพอจบ ก็ไม่ได้ใช้งานละจำไม่ได้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะคะแล้วช่วงที่พี่นุชเริ่มทำงานใหม่ๆซึ่งน้องหลายๆคนเป็นเหมือนกันเลยนะที่ไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ยพอเราเข้าไปสตาร์ทในงานเกี่ยวกับบัญชีถูกไหม จากบริษัทแล้วเราไปทำงานด้านบัญชีเราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของภงดสามห้าสามหรือภาษีบุคคลธรรมดาหรือว่าเรื่องของภาษีเบื้องต้น ใช่ไหมคะถ้าเราไปทำงานของเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรเราก็ต้องรู้เรื่องนี้เช่นกันแต่การที่เราเดินก้าวเข้าไปในวงการภาษีโดยที่เรามาจากศูนย์ซึ่งทุกคนครั้งแรกอ่ะจะต้องมาจากศูนย์อยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะ เข้าไปและทำงานได้เลยถูกไหมทุกคนก็ต้องมี คนสอนอ่ามีหนังสือต้องหาข้อมูลต้องเรียนรู้เองนะ ประเด็นก็คือว่าพี่นุชประสบกับตัวเองว่าพอเราไปทำงานจริงๆอ่ะมันไม่มีใครมาจับมือเรา สอนนะไม่มีมาใครมาบอกเรานะว่าอันนี้กอไก่อันนี้ขอไข่แล้วเราต้องทำแบบไหนแบบไหนเขาได้แค่ สอนคือถ้าเราสงสัยแล้วเราถามเขาเขาจะให้คำตอบสำหรับเจ้าหน้าที่หรือสำหรับพี่ๆในที่ทำงานที่เขาทำงานมาก่อนแล้วนะคะ นี่แหละคือปัญหาของเด็กใหม่ที่เข้าไปคือเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราไม่รู้จะไปถามอะไรแล้วแล้วเราก็ไม่รู้จะถามยังไงแล้วเราก็ไม่เข้าใจภาษาที่เขาพูดนะนี่ก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่พี่นุช อยากจะทำในเรื่องของคอร์สออนไลน์ อ่าโทษนะคะ คอร์สออนไลน์ที่เกี่ยวกับภาษีอากรนะคะเอามาเป็นคู่มือประจำตัวอย่างน้อยเนี่ยเรารู้เรื่องเบื้องต้นเอาไว้แล้วเราเข้าใจคำพูดของเขา ภาษาที่เขาพูดเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเขาพูดเนี่ยหมายถึงอะไร สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้ วันนี้พี่พี่นุชทดลองไลฟ์ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Prism Live นะคะ ก็ลองดูแล้วก็มาให้ความรู้นะคะ ว่าตอนนี้พี่นุชเนี่ยกำลังจัดทำรวบรวมข้อมูล แล้วก็เอาข้อมูลประสบการณ์ตัวเอง ข้อมูลจากหนังสือตำราประมวลรัษฎากร แล้วก็ประกาศอธิบดีต่างๆ ในเรื่องของภาษีอากรนะคะ เพื่อที่จะมาจัดทำเป็นคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าคัมภีร์ภาษีอากร แต่ว่าก็จะแยกออกไปเป็นส่วนๆนะคะ ว่าเป็นคัมภีร์ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คัมภีร์การยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็คัมภีร์เกี่ยวกับภาษีหักหน้าที่จ่าย ในเบื้องต้นเนี่ยพี่นุชจะทำประมาณสามคอร์สนี้นะคะ เพื่อเป็นตำราเพื่อเป็นคัมภีร์ที่อยู่ข้างกายของคนเด็กที่กำลังจะไปสอบ น้องๆที่กำลังจะไปสอบเกี่ยวกับภาษี หรือน้องๆที่ต้องเข้าไปทำงานในเกี่ยวกับบัญชีภาษีนะคะ ต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้เบื้องต้นเราต้องเรียนรู้เอง ในยุคนี้เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็สำหรับคนไหนที่สอบเข้าไปในกรมสรรพากรได้เนี่ย เราก็ต้องมีคัมภีร์พวกนี้ติดตัวเอาไว้นะคะ พี่นุชก็เลยจะรวบรวมทั้งหมดทั้งประสบการณ์ตัวเอง ทั้งจากหนังสือ ทั้งจากตำราหลากหลาย แล้วให้นะคะ เอ็กซ์เพรส ในด้านของภาษี พี่ๆที่เขาช่ำชองหรือว่าเชี่ยวชาญในเรื่องของวิชาการเนี่ย ในภาษีแต่ละด้านแต่ละด้านเนี่ย มา improve ให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันแบบใช้งานได้จริง เป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายนะคะ พี่พี่นุชจะพยายามตัดภาษาที่มันเป็นภาษาทางการออกให้เยอะที่สุดนะ ภาษาเขียนเนี่ยเข้าใจยากนะคะ โอเค สำหรับไลฟ์นี้นะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่นุชดูนิดนึง อ่าแล้วความคืบหน้านะคะ ความคืบหน้าในการจัดทำคอร์สของพี่นุชเนี่ยจะเปิดตัวเมื่อไหร่ เดี๋ยวพี่นุชจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งวันนี้ก็คือเข้ามาคุยให้คร่าวๆฟังดูก่อนนะคะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามีคัมภีร์ในเรื่องต่างๆ หรือความรู้ต่างๆที่อยู่ข้างข้างกายเรา เอ่อเอาไว้ใช้งานได้ตลอดไปตลอดเนี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องดีเช่นกันเนาะอืมเอาง่ายๆอ่ะวันนี้วันนี้เดี๋ยวพี่นุชจะตัดเป็นคลิปแล้วก็ไปลง TikTok ด้วย พูดประโยคสั้นๆนะความรู้ความรู้สั้นๆ ในเรื่องหลายคนเลยเนี่ยไม่รู้หรอกว่าการประเมินเกี่ยวกับภาษีอากรเนี่ยใครเป็นคนประเมินนะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าตามหนังสือหรือตามตามเนื้อหาที่เขาเขียนมาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ที่มีหน้าที่นะเป็นผู้ดำเนินการประเมินตนประเมินภาษีอากรของตัวเองเนี่ยค่ะก็คือคนที่ คนที่ก็คือเราเนี่ยแหละเอาง่ายๆนะคะก็คือคนที่มีหน้าที่ จ่ายภาษีผู้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะคะต้องมีหน้าที่เป็นผู้ประเมิน ประเมินตนเองประเมินตนเองคืออะไรก็คือ ประเมินเงินได้ของตัวเองนี่แหละว่าตัวเองเนี่ยมีเงินได้เท่าไหร่ ในระยะเวลาที่กฎหมายเขากำหนดให้เราประเมินแล้วเราอ่ะก็ทำการยื่นแบบชำระภาษีหรือขอคืนภาษีก็ว่ากันไปนะคะคนที่ประเมินเงินได้นะคะแล้วก็ทำการยื่นแบบแล้วก็ชำระภาษีก็คือตัวผู้มีเงินได้เองนะไม่ใช่ใครไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะผู้มีเงินได้ต้องเป็นผู้ประเมินเงินได้ของตัวเองตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดคืออะไรเช่นถ้ากฎหมายเขากำหนดมาว่าคุณมีขายออนไลน์ใช่ไหมเงินได้ประเภทที่ขายเงินได้สี่สิบวงเล็บแปด ขายออนไลน์ขายของอะไรพวกนี้คุณจะต้องยื่นแบบครึ่งปีดังนั้นเงินได้ที่อยู่ในช่วงมกราถึงมิถุนายนเนี่ย ผู้มีเงินได้ที่ขายของออนไลน์นะจะต้องทำการประเมินผู้มีเงินได้สี่สิบวงเล็บแปดเนี่ยนะคะจริงๆแล้วการยื่นครึ่งปีก็คือสี่สิบวงเล็บห้าถึงสี่สิบวงเล็บแปด จะต้องทำการประเมินเงินได้ของตัวเองในช่วงระหว่างที่ในช่วงเวลาที่กฎหมายกำหนดก็คืออ่ะช่วงมกราถึงถึงช่วงมิถุนายนนะคะ ผู้มีเงินได้ก็ต้องประเมินตัวเองมาว่าตัวเองเนี่ยมีเงินได้เท่าไหร่ทั้งหมดหกเดือนนี้จากนั้นทำอะไรต่อจากนั้นก็คือยื่นแบบ นะคะเอามาคำนวณนะคะมาคำนวณเงินได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วคำนวณอัตราภาษีเพื่อให้รู้ว่าตัวเองจะต้องเสียภาษีเท่าไหร่ อยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องชำระหรือได้คืนภาษีนะคะตัวนี้นี่ก็คือผู้มีผู้มีเงินได้หรือผู้มีหน้าที่เสียภาษีจะต้องเป็นคนประเมินเองพอทำการยื่นแบบแล้วพอประเมินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ทำการยื่นแบบนะคะในตอนนี้ในยุคนี้ยื่นง่ายที่สุดก็คือการยื่นแบบผ่านอินเทอร์เน็ตจากนั้นเมื่อยื่นแบบแล้วเนี่ยจะชำระภาษีหรือขอคืนภาษีก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งในตอนสุดท้ายนี่คือหน้าที่ของการประเมินตนเองของผู้มีเงินได้หรือผู้มีหน้าที่เสียภาษี นะคะอันนี้คือเบื้องต้นเนี่ยเนี่ยพี่นุชก็จะเอาเรื่องราวพวกนี้เข้ามาบรรจุไว้ในคัมภีร์นะคะคัมภีร์ภาษีอากรในแต่ละประเภทแต่ละประเภทให้เป็นภาษาพูดที่เข้าใจได้ง่ายนะ โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะก็ สวัสดีเพียงแค่นี้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะสวัสดีนะคะพี่นุชมาดามนุชนุชนาเจ้าของเพจกะลาภาษีค่ะ